จะจักปีละสาวสิกอขึ้นให้
ใช่ จักปีแล้ว
ปีสองพันเท่าไหร่เท่านี้นะ
เช้าชองเจ้าน่ะ
จะเกิดหยังเดือนใด
ปีสองพัน
เช้าสามล่ะ
เดือน มีนาในบัตรประชาชนข้อยหั้นนะ
สองปี
ฮะ
บ่ถึกเนาะข้อยเอาปีเดียว
เออเช้าชองเช้าสามนี่ละ
เพิ่งดูของเมืองดู
ครับ
สองพันกับไล่เช้าสามด้วยเนาะ
อืม
ลายมือแตกมีแต่เสียเงินช่วงนี้จ่ายหลายโพดจะจับเงินไม่ได้บ่นี้ออก
สอง อ่า
อันนี้ผัวกับเมียบ่นี่
แมน
<laughs> แค่เว้า
อยู่นำกันมักเถียงกันเนาะเพิ่นก็เลยคิดฮอด
<laughs>
เจ้าได้เดินทางตลอดที่เดินทางไปไทยไปไทยมาแล้ววะ
ไปมาแล้ว
สิได้ไปอีได้หมดเดือนห้านี่ช่วงนี้มันไผบ่สบายไผเจ็บลายมือดำๆมีแต่เสียเงินมันไผเจ็บเนาะไผเจ็บ
พาน่ะพาหลานมาเนาะ
อืม
พาหลานมา
นั่นแหละมีคนเจ็บแล้วบ่เดือนเบิดเดือนใหม่นี่ปีใหม่จะได้เดินทางไปไทยอีกแล้วนี่
สิไปไทยอีกบ่
อืมผัวกับเมียเอากันก็ลำบากเนาะบ่มีหยังเนาะสู้คนสู้หาแล้วมีเดะสมมุติจะมีงานแล้วบ่มีแล้วบ่ถ้าบ่มีขอให้มี
เจ้าว่ามีบ่จ้ะ
มีแล้วบ่
จะว่ามีบ่
แปดเก้าสิบมีนำพ่อแม่ติมีเงินพ่อแม่ติเป็นเงินตัวเองบ่เนาะ
แล้วก็อาจจะถ้วยเบิ่งแต่ว่าข้อย
<laughs>
อ้าว
สิข้อยมีบ่ข้อยจะจะเบิ่งแหน่
แปดเก้าสิบเห็นนำว่าลายมือว่ามีถ้ายังบ่แล้วหั้นน่ะอยู่นำพ่อแม่ได้เลี้ยงพ่อแม่พร้อมเจ้าน่ะ
โอ้แม่
โอ้แต่มีแต่ยังบ่แล้วยังอยู่นำพ่อแม่เนาะแม่น
แม่น
แม่นได้เลี้ยงพ่อแม่ได้เลี้ยงนำพ่อแม่มีก็คือบ่มีแบบว่าบ่ได้อยู่ไปหาเงินอยู่ไทยเด้ไปๆมาๆเด้
แม่น
อืม
แม่นแม่น
เจ้าบ่มักอยู่ได้ลายมือค้ำปากไปๆมาๆหาพุ่นมาจ่ายพี่แม่นไหนว่าซั้นนี่จะเสียเงินบ่ให้ซื้อเลขเด้อบ่ถูกงด
โอเคโทษ
บ่ซื้อเลขบ่
ซื้อบ่ถูกเซาบ่ได้
อืมชื่อกูมือ
บ่ถูก บ่ต้องซื้อจับเงินมีได้บ่มีออกปีนี้ดีปีกายยุ่งสามสิบห้าปีก็สิมีหมดทุกอย่างไปสุดยี่สิบห้าเรือนก็สิแล้วสิเป็นสามสิบห้าจะสิมีเรือนมีรถใหญ่ได้ดังความปรารถนาเด้อ
โอ้สิได้รถใหญ่พู้นบ่ได้
สามสิบห้าปีป่ะ
ผัวกับเมียแม่นเนื้อคู่กันแล้วเจ้าก็มีขี้มันอยู่นมกับหลังเด้
<laughs> แล้วจักซื้อ <laughs> แล้วจักซื้อข้อยขี่วันในนม
เอ้มักเจ็บเส้นมักขี้ลืมเจ้าน่ะ อา ช่วงนี้บ่มีโชคมีแต่เสียเงินน่ะนาง
ช่วงนี้
จ่ายหลายโพดรายจ่ายหลายโพด
มันปะ
โอ้ย
แปดเก้าสิบสอง
แม่นนะ
อ้าวไม่เห็นเนาะมันซีดๆเนาะ
อืม
<laughs> มิน
ช่วง
ไม่
อันนั้นเพิ่น
นี้
ไม่ไม่
ห้องน้ำเพิ่น
อืมแต่ช่วงนี้บ่มีโชค
บ่ค่อยมีเนาะเดือนนี้เนาะ
บ่ให้ซื้อเลขต่อโชคบ่ต่อน้อยบ่ห้าสิบแก่ใหญ่แสนห้าเขาเจ้ามีกรรมมันมีเด็กน้อยนำว่าให้ไผจะเคยลูกออกบ่มีเด็กน้อยนำได้ผ่านมา
บ่นะข้อยบ่เคยเอาลูกออกมีแต่ลูกผู้หนึ่ง
เนาะ ลุเด้ ลุ บ่ลุเด้ลุออกเด้
บ่เคยเนาะ
บ่เคยนะบ่เคยเอาลูกออกจักเทื่อ
เออเอาอีกแม่จะได้ลูกน่ะมีเด็กน้อยมานำแล้วนี่
ปัจจุบันนี่ได้ตอนนี้
ได้ ได้ลูกในสองคนหญิงหนึ่งชายหนึ่ง
ได้แล้วผู้ชาย
เอาอีกผู้ที่สองเป็นผู้หญิงเอาอีกแม่จะสิมีลูกเด้นี่
<laughs> แต่มันยังดื้อพอแห้งแล้ว
บ่เอาแล้ว
เอาเอาแต่ผู้เดียวหนึ่ง
ยังบ่ ยังบ่ได้เอา
พู้นแล้วอีกสิบปีพู้นแหล้วคันสิมีอีกก็ได้
เออเจอเถอะ
เอาอีกไหม
มันอยู่ คันมีลูกสิมีเงินมีคำบ่คันมีเงินคำสิเอาเดี๋ยวนี้นะลูกนะ
อืม สาวห้าส่วนเป็นสามสิบจะจะมีเบิดทุกอย่างเด้อ
มันมีอีหลีเนาะ
แต่ช่วงนี้มีแต่เสียเงิน
มัน ได้ไปที่ยังมีคันที่ได้ลูกอีกมีอีก
ซาวห้าสามสิบบ่
แต่ช่วงนี้มีแต่เสียเงินคิดหลายมักเจ็บหัวมักจะกลับไปบ่อยากอยู่น่ะ
เป็นบ่อยากอยู่เรือนเนาะ
อืมเจ้ากับสองผัวเมียมักไปหาเงินอยู่ไทยไปตลอดบ่บ่ค่อยอยู่เรือนบ่
ไปมาแล้ว
สิได้ไปอีกแล้วปีใหม่
ไปหาเงินบ่หรือไปเที่ยวไปไปไสนะ
ไปเที่ยวแหน่ก็สิไปหาเงินแหน่ไปหาอยู่พู้นสองผัวเมียอยู่เจ้าหาเงินได้อยู่แต่บ่ยังรายจ่ายหลายโพดบ่ได้จม
อืม
ที่จะต่อโชคบ่ต่อน้อยห้าสิบแก่ใหญ่แสนห้าว่าจะเจ็บ เงินบ่อยู่ถุงได้ปึ๊บจ่ายปึ๊บเฮ็ดแล้วเข้าวัดนะเจ้าบ่ได้เข้าวัดเจ้ากายวัดซะ
เออบ่ได้เข้าจักเทื่อแต่ออกลูกมา
เข้าวัดแล้วจะดี
เขาอยู่
เจ้าได้จากจักเคยเข้าอยู่แบบโจมมัน
เข้าใกล้บ่ได้อันนั้นนะ
โจมคันลงให้แม่บ่แบบเนี้ย
กายวัดต้องได้เข้าวัดทำบุญให้ดีเจ้าเต้าโศกแม่ลายมือเจ้าแตกเจ้าก็ผัวกับเมียแม่นคู่กันแล้วอยู่นำกันมาเถียงกันต่อไหมต่อน้อยบ่ต่อห้าสิบแกใหญ่แสนห้าต่อบ่แล้วสิโศกให้เราเข้าวัดพากันเข้าวัดสองคนเจ้า
เออบ่บ่ต่อบ่ต่อ
ต่อบ่
พอแล้วเออ
พอแล้ว
ต่อก็จะ
อืม
เออทำบ่ต่อบ่เป็นหยัง
ได้แล้วกัน
ห้าสิบพันเด้อเอามาต่อละห้าสิบบ่เอาแพงเฮ็ดแล้วพากันเข้าวัดแน่เจ้าก็ได้บ่มักเข้าวัดบ่มักทำบุญนะช่วงนี้ให้ทำบุญเด้อมักเจ็บหัวมักขี้ลืมสามสิบห้าปีจะมีหมดทุกอย่างจ้ะ
เข้าใจครับใจ
โอ้สามสิบห้าปีนี่สิมีหมดทุกอย่างเนาะ
เออบ่เชื่อถ้าเบิ่งคันไล่สุดสามสิบซะเอ้ยยี่สิบห้าซะเนาะเอาสุดสามสิบซะจะมีหมดทุกอย่างเบิ่งสิทักแขนอันนี้ให้เจ้ามัดแขนให้เจ้าเข้าวัดเด้อจะมี
มันถึงบัดนั้นบ่เคย
เออคันไล่สุด
ตอนนี้ข้อยเท่าใดนะสองพันเท่าใดตอนนี้
ชื่อเฮานะ
ยี่สิบห้าไปคันไวน่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เจ้าสาม
กำลังยี่สิบสามโอ้
เออคันไวสุดยี่สิบห้าเด้อสุดเป็นสามสิบเจ้าจะมีหมดทุกอย่างเด้อ
ยังหลายหึงแท้
นี่สิบสอง
เด้อผัวกับเมียก็แม่นเนื้อคู่กันถ้าอยู่นำกันมักเถียง
สาม
ค่อยก็สาม
กันเวียนกัน
ชีวิต
เฮ้ย
คิดบ่ออก
ธรรมดา
ค่อยก็สามสิบปลายบ่ได้ทำลุงนี่
อืม
ค่อยอ่ะ
ตาม
มีแต่เสียเงินช่วงนี้น่ะกินเก่งจ่ายเก่งจังหั้นบ่ละจม
ธรรมดา
แม่นกินเก่งแฮะ
คันให้เฮ็ดนาคนดำแดงคือพ่อน่ะจ้ะเนาะ
แม่นอ้าว
เจ้าน่ะหน้าตาคือพ่อโอ้ย
อ้าวเจ้ายังจำข้อยคือพ่อบัด
เออคือพ่อ
แล้วเบิ่ง YouTube มาบ่จัก
แม่นจะเบิ่ง YouTube ข่อยบ่
บ่ ข้อยบ่มี YouTube บ่ได้เล่น
คันจะเบิ่ง
กันเราเบิ่ง YouTube ตัว
บ่ได้เล่น Facebook เด้
คันจะเบิ่ง YouTube ข่อยแม่นจะจักเบิดแล้วข่อยเว้าเบิด
แห่งท้ายถือกว่านี้
ฮะ
ลงใน YouTube
เนาะข้อยบ่ได้อันนั้น
งานการของมือนี่เป็นตาอยู่ปะ
เฮ็ดเวียกหยังซุมื้อนี่
เฮ็ดทั่วไปเลย
นี่เด้ เฮ็ดทั่วไปเฮ็ด
ลงท้ายให้ผัวอีกแม่สิบพันกีบเบิ่งลายมือผัวอีกแม่
ฮะ
ที่มันกี่บ่
เอ้าผู้อื่นเอาสาวเบิ่งเบิดทุกอย่างบ่คันเบิดทุกอย่างก็สาวพัน
เบิ่งเบิดทุกอย่าง
มาตื้มอีกสาวพันมา
บ่เบิ่ง
ต่อให้เฮาถึงว่ามันบ่งามแต่มาแล้วดีมา
มันก็ นั่นแหล้วเจ้าก็
อา
มักขี้ลืมบัดนั้นมักคิดหลายเจ้าหั้นน่ะ
แม่นให้
ให้เจอแต่สิ่งดีๆปีใหม่แล้วไปรถปาราโดเด้อ
เจอแต่สิ่งดีๆเดะให้มีรถใหญ่ๆขี่บาดนี้
ให้โชคหมานเด้อ
สาธุ
มื้อ
เบิ่งอีกว่า
เบิ่งแล้วแม่
ไว้ต่อคลิปเนี่ย
โอ้
ว้าวดีแบบนี้
ยเจ็บหัว
หาได้ชาวพันไหมพี่
เจ้าคลิปอีหยัง
อย่างนั้นน่ะ
ฮะ
เจ้าลงคลิปอีหยัง
ฮะ
คนดังวะ
ข้อยข้อยอันนั้นข้อย
อืม
คลิปอีหยัง
ทำทำคลิปลง YouTube
เออสมพอมักไปเลาะไปเที่ยว
อาจจะมีอันนั้นอ่ะ
แม่นไปไปทั่วทีปไป
ตลอด
เอ๊ะก็มีอยู่
หลายหม้อง
อาศัยเงินได้ตลอดทั้งหมด
แสดงว่าเอานี่โดนแล้ว
หลายเงินแต่ว่าจ่ายตลอดหลายตลอดจ่าย
อย่างนั้น
มา
น่า
ตลอด
ตัวเอาเงินนี่
จะเบิด เออเบิ่งโลด
ฮะ
อ่า
แม่นอยู่ดอก
อา
นั้น
อันเนาะ
ฮะ
ก็แนวเราเว้าดีนะคนเว้า
ยี่สิบห้าหรือสามสิบจะมีอย่างอันนี้เคยเห็นเนาะบ้านเจ้าอยู่ไสอ้ายเคยเห็น
เคยเคยเห็นในไส
ถ้าจะว่าเคยเห็นเรา
ที่เคยเห็นเจ้าเด้
เคยเห็นน่ะสิได้
เอ้า
เห็นไม่ใช่เคยเห็น
บ่เคยเห็นเห็นอยู่ไสบุอนบติ
โนบ่
มื้อนี้คนหลายเนาะมาใกล้ๆดูบ่กลุ่มดอกมาใกล้ๆแน่
แล้วเมียตัวนี้นะ
<laughs> บอกไป
ผัวบ่ได้มานำมัน
บ่ต้องอาย จักปีแล้วบอกมา
บ่
ก้อยอ่ะ
ผัวเจ้าบ่ได้มานำบ่
สาวเจ็ดปี
เบิ่งลายมือโตหาเก่งกินเก่งจ้ะเนาะขี้ก็เก่งไปเบี้ยวทรายเลยเบิ่งแม่
มันก็ติด
ข้อยบ่เชื่อ
เกมอยู่หน้ารถคือของ
คอ
เด้อเรื่องนี้
มันติด
หลังเด้
เรื่องนั้นข้อยบ่เชื่อเด็ดขาด
คอ
หาเงินก็เก่งบ่มักอยู่มักไปตลอด
แม่นแล้วแหละพี่มันติดคอ
ไปใส่บ่มักอยู่เดินตลอด
แม่นบ่
อืม
ลายมือตัดผ้าเคยตายแต่น้อยๆได้เป็นอย่างมาตายไปเหินเจ้านะ
ไผสิตาย
ตอนยังน้อยนี่ลายมือตัดผ้าเคยตายคืนเท่านึงจะเป็นอย่างเคยเจ็บเท่านึง
ตายขึ้นเทื่อหนึ่งผาพาเจ้าเด้
ตอนยังน้อย
อ๋อ
จะตายขึ้นจักว่าผาพาหะ
บ่ตายเหงาดิ
จะสลบเพราะว่า
อืม
เอ้ยว่าว่าเจ้าน่ะลายมือตัดผ้าเคยตายเท่านึงเขาซุมื้อนี้บ่เป็นหยังมักคิดหลายมักเจ็บกระเพาะมักขี้ลืมมันจะเนาะเกินประตูในนึงนะน้องเนาะน่ะน่าจะว่าเกินประตูเจ็บหลังในนึงเกินประตูในนึงน้ำเบิ่งเบิ่งลายมือดูว่าขยันเนาะหาเงินเก่งจ่ายเก่งไปตลอดบ่ค่อยอยู่เฮือนเจ้ากระดำแดงคือพ่อหน้าตาคือแม่เลยอยู่นำแม่มาเถียงกันนี่ลำลายมือเด็กคิดฮอดน้องให้ถามเจ้าแน่ลายมือเจ้ามันบอกว่าเจ้าแล้วว่าระวังจะมักขี่รถไวมีรถล้มแล้วบอกมีแล้วแล้วบ่มีระวังได้
แต่ยังน้อย
มีแล้วหล่นลมก็ลมอยู่แต่ยังน้อย
เออตัวเองเฮ็ดเองเด้หัวเข่าแตกหน่อยนึงเออมีแล้วแล้ว
แต่ยังน้อยตอน อ่า
อ้าเจ้าคิดไงให้สูงปีนี้เจ้าดีปีกายเจ้าสวยเป็นอย่างคือสวยแท้ครอบครัวเจ้ายุ่งแท้ยุ่งนำเงินเป็นอย่างคือยุ่งพันมา
อืมบ่หนึ่งแน่แล้วปะปนกันไป
ยุ่งนำเงินนำคำ
คือตายแม่นแล้ว
ไปตลอดบ่ค่อยอยู่
นะ
อ้าโถแปดเก้าสิบสอง
จนได้ลบคลิปลบอะไร
อันไอ้ถามแน่ลายมือเจ้าเป็นว่าว่าเจ้าเป็นคนมักคิดหลายมักขี้ลืมพันอย่างคืนนี้ลืมละแต่อย่างน้อยมักหาปลามักยิงนกว่ะเจ้าหากินเก่งได้เห็นอย่างก็ได้ได้เบิ่งลายมือเจ้านะมักมักหาปลามักยิงนกว่ะ
หากิน
ตึกแห่บ่เป็นเด้อข่อยเด้อ
วันแห่
ยิงยิงกระทุนก็เคย
หากินที่เหนือรู้ชิง
อ่า อืมคุณขอโทษเรื่องเด่นนะนะเบิ่งเด้ก็สิว่านะเจ้ามักหาปลามักยิงนกบ่ตอนยังน้อยมีบ่
ไปอยู่แต่ว่าก็บ่ถึงขั้นมัก
ลบ ไปแล้วน้ำหมู่อะไรเนาะ
แปดเก้าสิบน้องน้องเคยบวชมาเนาะตอนยังน้อยเนาะบวชให้ผู้ใด
บวชแล้ว
เคยซะบ่
บวช
บวชให้ป้า
เคยซะบ่
จะโดน
ให้
แม่น
ย่าเนาะพี่บวช
บวชคน
ให้ป้า
ให้ป้าให้ย่าแน่
ตายบ่ได้บวชดนนะบวชในหนึ่งแล้วออก
ย่าแน่ตัว
บวชน้อยหนึ่งแล้วอะ
ย่าตัวก็บวช
น้องไอ้บูหมอเจ้าเจ็บหัวไว้อธิษฐานนบไม้ดูอะนบไม้ดูลายมือเจ้ามันบอกว่าสับสนนะชีวิต
สองนะมาพี่
อืม
ปีนี้เอาใครปีกายเอาใครสองสามปีก็วิดเข้านะหมดตู่เนาะเป็นนี้อย่างเอาเบิดตู่
ฮะ
หมดตู่เอาเงินให้ผู้ยืมมาเจ้าคนใจใหญ่ให้ไว้ดีไว้นี่นะฮักพ่อฮักแม่ไปอาศัยพี่น้องเอาเงินให้ผู้ยืมมาได้สามสิบสี่เจ้าซีมีมาทุกอย่าง
ใช่
เจ้าน่ะเป็นคนบุญมีได้หูบ่ใหญ่แบบสินะที่มีคนฮักคนแพง
แม่นบ่
เพราะนำผู้ใหญ่ได้เจ้าน่ะเฮ็ดหยังก็เป็นหมดค้าขายก็ได้ดูที่ให้เฮ็ดนาก็ดีไปเลี้ยงพ่อแม่เด้อแปดเก้าสิบลำบากมาตั้งแต่น้อยกว่ากับเมียกันก็บ่มีหยังสู้คนสู้หาแล้วมีสู้แล้วรวย
แม่น
สู้แล้วรวยบ่
เจ้าก็ยัน
ให้สู้อีกบ่
เออเจ้าเยรถกันมาเล่นสองแถวบ่ซื้อรถใหญ่มาเล่นบ่จะมาค้ามาขายจะเฮ็ดหยังแปลงรถก็ได้เป็นรถก็ได้เจ้าคิดจะเฮ็ดหยังเฮ็ดได้หมดนะคนที่เจ้าน่ะค้าขายก็ดี
คันข่อยคิดคิดอยากนอนซื่อๆแล้วมีเงิน
บ่บ่ได้เจ้าเป็นคนดุอยู่ลาวบ่เป็นดอกเจ้ามักไปตลอดเจ้าเฮ็ดหยังซุมื้อนี่บ่ค่อยอยู่เรือนเดินตลอด
ได้แล้ว โย่บ่ได้อยู่เรือนดอก
ไปตลอดอาศัยแต่นอนนอนดึกตื่นเช้าเดินตลอด
อ่า
เจ้าในเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ดีค้าขายก็ได้คันยังให้ดีจังซี่แม่สิดินขนาดแปลงรถได้หรือว่าขับรถไปอันแบบว่าเป็นอันแบบเฮาเล่นอันสองแถวหั้นน่ะเออโดยสารได้
โดยสารบ่
มักบ่
บ่มัก
วัดสินเจ้าบ่มักอยู่งานมักไปตลอดจ้ะน่ะแปด เก้า สิบ สองโอ้น้องก็ดีเด้เนาะมีพระมีคาถานำเอามาจะใส่พระก็ดีเด้
พระดีบ่
ดีเอามาเนี่ยเอามาขอเบิ่งดูสีน้ำหอมแล้วก็ดูหมอก็จะเจ็บหัวเลยแม่โอ๊บหลวงปู่หยังเจ็บหัว
หลวงพ่ออันเอ้ยบ่แม่นหลวงพ่อพระอาจารย์สาสุดดอนจำ
เจ็บหัวเจ้าเจ้าเจ้าสีน้ำหอมใช่ไหมค่อยดูให้เจ้ามันแหงเนาะเจ็บหัวเลยเขาก็ได้ดีอยู่
กินข่อยแห้งวะ
เออมันแหง
ข่อยก็ว่าอาบน้ำอยู่ได้คืน
บ่แม่นค่อยดูหัวเจ้าแล้วเจ็บหัวเอาสีน้ำหอมใส่จะใส่ใส่ตลอดแต่บ่ได้สีน้ำหอมใส่จากเทื่อเขาเลยเจ็บหัว
ฮะ
ไปสีน้ำหอมใส่เพิ่นแน่ค่อยดูให้เจ้าแล้วมันแหงพลังแหง
น้ำหอมเพิ่นหั้นนะ ฉีดน้ำหอมให้เพิ่นทานะ
อืม อืมสามสิบเด้อสามสิบเจ็ดแต่เจ้าบ่กินหมาบ่กินงูเนาะ
บ่ค่อยบ่ได้กินค่อยกินตั้งแต่ดนๆแฮง
เจ้านะ ฮะ แต่น้อยยังเจ้าบ่ได้กินบ่ให้กินหมากินงูเจ้าน่ะหมดเดือนห้าสิเดือนสิบเอ็ดโชคเด้อโชคเรามาเลี้ยงเผอเด้อได้
โอ้กินแท้เสียยา
เดือน
รถวีโว่ก็ขอให้ได้ เจ้าน่ะ
ขอให้หลายแหน่เขาถ่ายคลิปจะอยู่คันข่อยคันข่อยได้รถรีโวข่อยสิขี่ขึ้นมาเลี้ยงจะโลด
เดือนสิบเอ็ดทันไว้ถ้าจะเป็นเดือนห้าปีที่เจ้าเฮ็ดหยังก็ได้
แม่นบ่
ลายมือเจ้านี่อู้โตเป็นผู้ชายจะเป็นผู้หญิงแล้วหยังก็เฮ็ดเบิดบ่เลือกเวียกพอจะได้เงินเนาะเจ้าเนาะหยังก็เฮ็ดเบิดเนาะเฮ็ดเบิดทุกอย่างที่ได้เงินเจ้าน่ะเป็นคนขยันที่หยังก็เฮ็ดเบิดบ่ติเวียกหาเงินได้หลายใจหลายพันมาน้องเฮ็ดเวียกก่อสร้างได้วะพักเสาแล้วค่ะแต่จะกินหยังก็เฮ็ดหมดพอจะได้เงินผ่านมา
เจ้าอยู่บ่ เฮ็ดก่อสร้างเฮ็ดเรือนตัวเองนั่นแหละ
เฮ็ดเวียกก่อสร้างอือ เออนั่นแหละก่อสร้างให้ตัวเองแล้วเด้อเดือนสิบเอ็ดนี้แล้วอีเงินสองห้องบ่บ่อืม
เจ้า เรือนข้อยนะ ข้อยมีเรือนสองหลังอะ
อ่าหลังน้อยหลังใหญ่
ธรรมดานี่แหละทำบ้านเฮา
หลัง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 น้อยอยู่นำพ่อแม่หลังใหม่เยอะหน่อยหนึ่งเนาะที่เรือนสามห้องเพราะว่าหลังใหม่นี่นะ
หลัง อะไร
เด้อดีได้
สามห้องสี่ห้อง
ว่าเดือนสิบเอ็ดนี้แล้วขึ้นกันใหม่
สามห้อง
ถามยังถามมาเงินหลังใหญ่
ภาษามละเฮือนค่ะ
เออสามห้องสามห้องนอนห้องน้ำหนึ่ง
ข้อยว่าสิเปิดร้านค้าหยังเป็นไปได้บ่
ขายยังบอกมา
ขายเครื่องทั่วๆไปของของชำธรรมดา
ได้ได้ขายเครื่องแห้งได้ขายอยู่กับเงินเจ้าคือว่าบ่แม่นแคมทางผู้ใดนะเข้าในหน่อยหนึ่งก็
ไม่เขานะอยู่นะ
นี่นะแบบเข้ามาแบบนี้นะได้ได้มันเป็นมันเป็นซอยในเฮือนคนได้ได้เฮ็ดโลดหมดเดือนห้านี่ก็เฮ็ดเดือนสิบเอ็ดได้ดีเบิดแต่ยังให้ดีเข้าวัดที่เจ้าไก่วัดจะมาขี่รถไวหลายกยานเด้อเจ้านี่ระวังเขาจะมาขี่รถไวไปตลอดบ่ค่อยอยู่เฮือนอันอื่นดีเบิดลูกจะได้กินแฮงอยู่เอาอีกผู้ที่สองแม่
อยู่หมู่บ้าน ได้กินแห้งบ่ลูกข้อย
อืมฮักขี้ดื้อเอาใจใจหน้าตาคือเจ้าเลยเด้อได้กินแฮงอยู่ฮักขี้ดื้อวางนึงมันเป็นไข้หากะดีบ่ลายมือเจ้าดำเด้
แม่นบ่
ฮะได้จากเบิด
เอาอีกแม่เอาอีกแม่
จักก็แล้วอากาศหนาวแล้วก็จักก็แล้ว
เออ สามสิบปีสามสิบเจ็ด
บอกเขาจ้าว่าเราจะได้จังเจ้าเขาขี่ขิงวันในติดนุบ
อ่า มี มีอันนั้นเด้อมีแล้วมาเลี้ยงเผอเด้อ
แม่นะผูกแขนให้
มามัดแขนให้
มาเลี้ยงโลงเขาถ่ายคลิปเดี๋ยวว่าอยู่เดี๋ยว
ค่อยใช้บาทบัดนี้เนาะ
ให้เจ้าทำบุญเด้อ
เจ้าคือจักว่าข้อยบ่ใช้บาทหรือว่าหน้าตาข้อยบ่ค่อยนะบ่
เจ้าไกลวัดเจ้าไกลวัด
แต่ว่าข้อย
เจ้าน่ะมักทำบุญอยู่แต่บ่ได้เฮ็ดบ่มีเวลาหาแต่เงินบ่มีเวลาพักผ่อนไปตลอดบางเทื่อก็บ่ได้กินข้าวเข้าวัดอยู่
ข้อยทำบุญอยู่ เขาเฮ็ดวัดข้อยยังซื้อข้าววัดต้นหนึ่งผู้ปูน
เออ เออบ่แบบว่าเข้าวัดแต่ช่วงนี้บ่ได้เข้าปีนี้น่ะขอพรเด้อ
ทำบุญ
จะมักทำบุญอยู่ในช่วงนี้บ่มีเวลาเข้าไปตลอดหาเงินเก่งเนาะขายค้าขายก็ดีแต่มันเงินให้หมู่อยู่จะคอยอีตนคนใจฮ้อนให้ไวดีไวจันคนมีบุญมีได้หูกันหากอีตนคนให้ไวดีไวเอาเงินให้หมู่ยืมบ่ได้ไปเลยจะคอยอีตนคนบ่เฮ็ดเด้อทีนี้บ่ต่อส่งไงบอกต่อน้อยบ่ห้าสิบแค่นี้แสนห้า
มีบุญมั้ย โอ้ยบ่ต่อเดี๋ยวค่อยสิใช่
คันบ่ต่อแล้วเจ้าซื้อปลาไปปล่อยเด้อว่าเจ้ามักหาปลาเจ้าบาปเด้อมักลิ้นปลากัดตัวน้อยๆน่ะ
มันบ่
เออเจ้าซื้อปลาไปปล่อยเด้อเจ้าบ่แกล้งเขาบ่เป็นหยังแต่เพิ่นมักกินปลาเวลาเฮ็ดห้ามกินเจ็ดมื้อเด้อเพิ่นมักกินก้อยเนาะเจ้าเนาะมักกินปลามักกินหยังตลอดเนาะ
เคยมากินลาบงัว
เออ
มักแฮง
นั่นแหละมักกินแนวดิบๆเจ้าน่ะระวังเป็นตับเด้อมักกินแต่แนวดิบๆ
อยู่ให้ได้รถรีโวก็ได้จึงเป็นตับกะเดี๋ยวนี้ได้แต่รถเก๋งนี่มันบ่นะ
เจ้านี่มักกินดิบกินหยังหลายโพดเด้อมาให้มันให้มาถึงมันบ่งามและดีมัดนี่นี่ให้เจ้าเซาอกเซาอ้างคิดแต่เรื่องเงินเห็นแต่ถึกเลขสี่ร้อยล้านขอให้ถึกซะแต่ช่วงนี้บ่มีโชคแล้วปีใหม่ค่อยซื้อเด้อ
เหรอปีใหม่สงกรานต์
เอาให้โชคดีมันมีผีนำเจ้าเว้ยผีบ้านประตูไม่ตู้เสียแล้วตัวพ่อเฒ่าไม่เฒ่าหั้นนะ
บ่เท่านาน
แม่นแล้วบ่เฒ่าแม่เฒ่าตู่มันก็
ยังบ่
ยัง
แม่นแหละ
บ่เฒ่าแม่เฒ่าเจ้าก็เสียเบิดแล้ว
แม่เฒ่าลานแม่เฒ่าอันนี้เฮาเด้แม่แม่บ่แม่น
เจ็บหัวเลยเจ้า ทำบุญให้เพิ่นเนี่ยมันมีผีผู้เฒ่านำเจ้าเด้อ
บ่แม่นแม่เฒ่าบ่แม่นแม่อาน้ำ
แม่นบ่
เออ
มีผู้เฒ่ามานะ
แม่แม่ตู่
แต่เจ้าไปใส่กับมักนบเนาะเจ้ามาเจ้าบ่ได้ครอบผีเฮือนมามาเลยครอบผีเฮือนเด้อ
แม่นเสียเบิดแล้ว
บ่ได้ครอบแล้ว
เออคนหนาวลุกเว้ยดูให้เจ้าไปทำบุญเด้อทำบุญแน่เพราะว่าของรักษาเจ้าดี
ชอบแล้ว เป็นหยัง ของของชาข่อยบ่พระค่อยดีอยู่ว่าพระข่อย
อืมดีเจ้า ดีดีบ่ต้องให้ไผ
อืม
แล้วเจ้ามีผีผู้เฒ่าแก่นำให้เจ้าทำบุญให้เพิ่นได้ออกมาเจ้าบ่ได้ครอบผีเฮือนบอกครอบเพิ่นแน่เด้อ
ข่อยว่าเรือนข่อยก็มีผีก็เลยบ่ได้พ้อ
มีเจ้าจะเอาแต่ใจตัวเองไปใส่ไปมาใส่มา นอนดึกตื่นเช้าเดินตลอดบ่ค่อยอยู่สองพ่อแม่เจ้าเธอก็มีเวลากินข้าวหาตั้งแต่เงิน อันนี้ให้ดีมามื้อแลงเลยจูบกันเด้อซะที่นอนนำกันบ่จูบกันเด้อเอาหมดซะนี่ขอบใจ
ไอ้เว้าว่านั่นแหละอ้าวจังได๋เข้าใจเด้อ
เออบ่อายแล้วบัดนี้นะ
ขอบใจขอบใจเด้อ
เออซื้อล่านี่นะนั่งดูอยู่นี่
โอ้อยู่
คือมาเบิ่งพี่น้องเออ
อยู่ห้องหมอมโหสถนี่
นี่คันข่อยไหลดีโบยามใดข่อยมาหาเจ้ายามนั้น
อ่า ได้ได้เอาขอบใจเด้อบ่ดูนำบอกพี่น้องบ่ดูนำบอก
โอเคโอเค
ให้เฮงๆมันๆเด้อ
ไปดูให้เพิ่นอยู่เถิงก่อน ให้เฮงแล้ว
เฮงๆมันๆขอบมุกขอบใจได้หลาย
ใจหลายไปดูเพิ่นพี่น้องอยู่เถิงก่อน
เอาครับ
อ่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเราตัวเอาเงินกับเงินเชื่อนะ
<laughs>
<laughs> อย่าแล้วอีตนแล้วบ่ได้แล้วซื้อกิน
แต่ว่าเราก็ถึกสองจำบอนเนาะ
อ่า
อืม
ถึก
เอออยู่
อ่ะโอเค
เข้าไปหลายมันก็ซื้อ
หมอดูหมอเราหมอเกาอีกกากคุณนะ
โอเคพี่น้องจังไดก็ฝากติดตามในเด้อพี่น้อง แต่ว่าถ้าไผ
ต่างปันเงินให้ลาวไปซื้อกิน
ถ้าไผอยากอันเบิ่งหมอดูก็มาโฮงหมอมโหสถได้เลยเราจะอยู่แถวนี้ล่ะอยู่แถวนี้อันเลาะแถวนี้นะฮะบ่แม่นว่าตัวเอาเงินได้นี่นะก็คือการเสนอขายประกันบางอย่างว่าซั่นซะคือแบบว่าไผอยากเบิ่งก็เบิ่งเราก็บ่ได้ให้เด้
แล้วก็บอกไปตามแล้วเนาะ
แม่นเบิ่งเพื่อความสบายใจว่าซั่นซะเป็นแนวทางการตัดสินใจโอเคพี่น้องก็บ่ได้แพงก็สี่สิบบาทเนาะผู้หนึ่งอะ
เออนั่นแหละ
สี่สิบบาทก็บ่ได้แพงตังแบ่งปันกันพี่น้องโอเคสบายดี
สบายดีพี่น้อง